รู้สึกว่ามันเป็นฝันที่ไม่กล้าฝัน <laughs> พี่เอาตรงๆปะ พวกหนูไม่คิดว่า 4EVE จะดังขนาดนี้ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐยาบุตรธุลานะคะ ชื่อเล่นชื่อฝ้ายค่ะ เป็นหนึ่งในสมาชิกวง 4EVE ค่ะ รู้สึกว่ามันเป็นฝันที่ไม่กล้าฝัน <laughs> สำหรับหนูคือทั้งชีวิตหนูที่ใช้มา ก็เป็นเด็กสายกิจกรรมอยู่แล้ว แต่ก็ไม่คิดว่าสักวันหนึ่งอ่ะเราจะมาอยู่แบบเป็นศิลปินเบื้องหน้าขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะปกติเราก็แบบก็แค่แข่งเต้น ก็เล่นดนตรีเฉยๆแค่นั้น ด้วยความที่หนูเข้ามาสมัครรายการโดยที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาจริงๆอ่ะ เหมือนแค่ต้องการที่จะแบบมาลองเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ เราก็เข้าลึกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบถึง final อย่างเงี้ย หนูก็คือแบบก็เราก็มาไกลเหมือนกันนะ ก็ไม่คิดว่าเราจะได้มาถึงแบบ7คนขนาดเนี้ย แต่ว่าถามว่าถ้าไม่มีชื่อเราในนั้น ถ้าเป็นชื่อคนอื่นอย่างเงี้ย เราจะเศร้าหรือเราจะอะไรไหมหนูรู้สึกว่าในวันนั้นเราทำเต็มที่แล้ว แล้วรู้สึกว่าใครก็ได้อะพี่ คือตอนนั้นคือหนูรู้สึกว่าทุกคนที่ได้เข้ามาในรอบ final คือทุกคนแบบพร้อมที่จะเดบิวต์เป็นศิลปินอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาเริ่มเต้นได้ยังไง เริ่มจากพี่สาวค่ะ พี่สาวหนูเต้นก่อน แม่กับหนูก็ไปเฝ้าพี่ซ้อมเต้นอะไรอย่างนี้ แล้วก็ด้วยความที่หนูเป็นเด็กอ้วนตั้งแต่เด็ก <laughs> แม่ก็เลย เอ้ย ให้หนูไปออกกำลังกายดีกว่า ก็ take course เต้นไปด้วย ตอนนั้นก็เป็นเด็กอะทำอะไรก็ได้สนุกไว้ก่อนอะไรอย่างงี้ สักพักครูเขาก็ชวนว่า เอ้ย ไปแข่งเต้นไหมมีเวทีแข่งนะ อะไรก็ เอาสิ อะไรก็คือแบบทำหมดนะพี่ ก็ไปเรื่อยๆจนเป็นชีวิตประจำวัน เป็น Hip Hop International Thailand ค่ะ ในปี 2015 ถ้าหนูจำไม่ผิด ที่หนูจำไม่ได้ไม่ลืมเลยเพราะว่าในปี 2015 หนูได้ที่ 3 ระดับประเทศ คือมันมีแข่ง 2 วันพี่ วันแรกหนูได้ที่ 2 <laughs> วันที่2รอบ final หนูได้ที่ 3 แต่มันก็คือเกินคาดของหนูอะเพราะว่าปีก่อนหน้านั้นที่หนูมาแข่งอะหนูไม่ติดรอบ final เลย มันเป็นเวทีแรกก็ค่อนข้างจะ fail แต่มันก็แบบไม่ได้อะไร แต่พอ comeback กลับมาอีกทีอะพี่ เราวันแรกเราได้ขึ้นไปที่ 2 เลยอะคือมันเป็น moment ที่แบบเฮ้ยได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ยคือว่าแบบมันมีทีมอื่นที่เก่งกว่าเราแบบมากอะด้วยความที่แบบว่าเวลาไปแข่งแล้วก็จะแบบเฮ้ยทีมนี้นี่หว่าทีมนี้นี่หว่านู่นนี่นี่หว่าคือเราแบบรู้จักเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอะ no name แล้ววันแรกอะก็พุ่งไปที่2เลยอะไรอย่างเงี้ยพี่แล้วแบบ คุณพระอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เกินคาดเราอะพี่นึกออกไหมก็ประมาณนั้นนั่นคือเป็น moment ที่จำไม่ลืม ก็เริ่มจากยูคูเลเล่แล้วต่อมาหนูก็เล่น กีตาร์แล้วก็ค่อยมาเป็นเบสเพราะว่าครูที่สอนยูคูเลเล่หนูเนี่ยเขาเป็นครูสอนเบสแบบจริงๆอ่ะแล้วครูเขาก็แบบป้ายยาเรื่อยๆอะไรประมาณนั้นสุดท้ายก็มาจบที่เบสแล้วหนูก็ชอบด้วยแหละเล่นมันสนุกดีนั่นก็คือหนึ่งเหตุผลที่หนูเล่นด้วยเพราะไม่ค่อยมีคนเล่นผู้หญิงไม่ค่อยเล่นหนูรู้สึกว่าเบสมันก็มีเสน่ห์ของมันพี่ก็เฟี้ยวดีจริงๆมันไม่ได้แบบว่าแค่แบบกดอย่างเดียวมันสามารถเล่นเป็นคอร์ดก็ได้สามารถโซโล่อะไรก็ได้อะไรเงี้ย
ดูเธอไม่ค่อยเข้าใจ เธอกับฉั ไม่เท่าไรเธอมารักกันเมื่อไหร
มันเริ่มจาก street skate ก่อน คืออยากเล่นมานานแต่แม่ไม่ให้เล่น เพราะด้วยความที่ street skate มันอันตราย คือ you สามารถแบบ ล้มหรือแขนหักหักได้อะไรอย่างนี้ แล้วอยู่ๆมันก็มีกระแสสเก็ตบอร์ดเข้ามาป้ามพร้อมกับเซิร์ฟสเก็ตตอนนั้นที่ไป wave surf กับทาง 4EVE ที่เขาพาไปเล่น แล้วมันก็แบบ เฮ้ย มันสนุกว่ะ ยืนบนบอร์ดกับน้ำอะไรอย่างนี้ แล้วสักพักมาหนูก็เริ่มมีใจให้บอร์ดละเฮ้ยเราอยากเล่นว่ะอะไรเงี้ยก็ไปซื้อหาบอร์ดมาบอร์ด แล้วสักพักเจอพี่ๆที่ Workpoint เขาก็เล่นบอร์ดกัน หนูก็แบบเข้าไปแจมเล่นก็เอ้ย มันสนุกว่ะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไปซื้อแล้วก็เรียบร้อย นี่เอาตรงๆปะ พวกหนูไม่คิดว่า 4EVE จะดังขนาดเนี้ย คือหนูยังงงอยู่เลยตอนที่เดินสายที่สยาม แล้วมีคนเดินผ่าน เฮ้ย 4EVE 4EVE หนูก็แบบเขารู้จักเราได้เหรอวะ อะไรอย่างเงี้ย นี่หนูยังแบบเป็น feel นั่นอยู่เลย เพราะหนูยังคุยกันอยู่เลยว่าแบบเรา mass แล้วเหรอวะ อะไรอย่างเงี้ย
ลุกกันไปขนาดเนี้ย Bling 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 like diamond ring ring blah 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 like nothing.
ส่วนใหญ่มันก็รู้สึกดีแล้วหนูไม่คิดว่า 4EVE มันจะ mass อะด้วยความที่แบบเราปล่อยเพลงแรกใช่ไหมเรา comeback ใหม่ทีเป็นแบบอัลบั้มเลยอะไรเงี้ยด้วยความที่เป็นน้องใหม่ของวงการด้วยก็ไม่คิดว่าแบบคนจะแบบสนใจหรือคนจะชอบอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ย
จะรักก็ต้องตามใจฉันจึงจะสนใจ
ทุกคนคาดหวังรู้สึกยังไงใช่ไหมคะเขาคิดถูกค่ะ พี่หนูไม่ได้ขิงเลยหนูรู้สึกว่าเพลงมันดีด้วยความที่โปรดิวเซอร์เราเฟี้ยวกันมากเลยแต่ละคนเพราะขนาดเราฟังเพลงเราเองอะเรายังชอบอะแล้วหนูรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีแรกที่แบบว่าพวกหนูได้มีโอกาสไปร่วมงานกับพี่ๆโปรดิวเซอร์ที่เขาเก่งๆอะคือเขาแบบก็เป็นแนวหน้าของไทยทั้งนั้นอะไรเงี้ยแล้วหนูรู้สึกว่าเขาทำเพลงมาดีแน่นอนอะหนูไม่ได้อวยไม่ได้ขิงนะแต่รู้สึกว่าเพลงมันดีจริงๆหนูชอบเพลง No One ค่ะมันตรงกับ taste หนูมากที่สุด ใช่หนูชอบฟังเพลงแบบ ช้าๆ เรื่อยๆ แบบแนว R&B ป๊อปอะไรแถวๆนั้น ใช่ ไม่ค่อยชอบฟังเพลงแบบ beat หนักๆ แต่ว่าก็ฟังได้นะแล้วแต่โอกาส แต่ว่าถ้าฟังในชีวิตประจำวันจะเป็น No One
No one, no one but you, no one, no one, no.
เป้าหมายของเราต่อไปล่ะคะ ก็น่าจะทำเพลงให้มันดีขึ้น แล้วก็พัฒนาวงพัฒนาตัวเราให้ดีขึ้น ทำให้วงการ T-pop มันแบบ go inter ให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะพี่แบบไม่ให้มีวันสิ้นสุด
No one, no one.
ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามเรามาตั้งแต่ในรายการจนถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ ก็คือถ้าไม่มีพวกพี่ๆแบบคอย support เราหนูก็ไม่คิดว่า 4EVE จะแบบมาไกลได้ขนาดนี้ก็เพราะพวกพี่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณนะคะ